มาเนาะ
นี่หยัง
เข้าเนาะ
โอ้ย มันก็ไปเอิ้นเขาเจ้าคักแท้ มันสิบ่อิ่ม
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อ
อยู่นาใส่อยู่เฮือน
มันก็มีเวลาว่างเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ว่าง ยังไปแบกสอบปุ๋ยอยู่
เว้าจังซี่ได้ เมื่อวานนี่เขาเข้าโรงพยาบาลไอ้
อ๋อ เขาเป็นหมอบ่ ใช่ เขาเป็นหมอ
งอมเลยอะ
เป็นไง ได้บ่
ครับ
บ่ อันนี้ อะไร อีหยังก็ กุดุกกุดุกกุดุก นกหยังก็
นกนางนวล
กุดุกกุดุกกุดุกนะ กุลุกกุลุกกุลุก ปุ้งปุ้งเนี่ยฮะ มีงอนแดงๆ นะ
นกอีหลีบ่นี่ฮะ
บ่ เขาเอิ้นหยัง
นกมีหอนแดง
ๆ ไก่งวง ไก่งวง
โอ้ ไก่งวง
นี่น้องขา น้องขาไก่งวง หนังกรอบๆ เลย
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเลย
มันจะมาอยู่ง่ายหรือบ่ กินกันยากฮ้อนปะเนี่ย
เออ เห็นเจ้ากันอันเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่ก็โปรเจกต์หนึ่งก่อนนะ
หนังภูพานสะอื้น
โอ้ ภูพานสะอื้น เร็วๆ นี้เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
100 ล้านวิวแน่นอนแม่นปะ
มีแต่คนงามๆ นี่หนังเรื่องนี้
บ่ สปอยได้บ่จักหน่อยอยู่บ่ นักแสดงสปอยได้ดีบ่
อุบไปก่อน
อุบไปก่อน บ่ต้องสปอยเนาะ ว่ามีครูปุ๋ย มีไอ้ต้นฮัก
เฮ้ย
เฮ้ย อุบไปก่อนพี่น้องเอ้ย รับรองความมันความฮาแน่นอน
แนะนำให้ใส่แพมเพิร์สเข้าไปในโรงหนังนะครับ
เป็นยังไง
ไม่งั้นเยี่ยวเล็ด
มันคือกันบ่กับเยี่ยวรอด เว้ย เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง สาม เยี่ยวยอด
อ๋อ เอาเยี่ยวรอดเถอะ คือกันกับเยี่ยวยอด
อ่ะ ใช่เลยพี่น้องเนี่ย บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ
โอ้ จนแตกโคกเนาะ มาขายใส่จานให้เนี่ยนะ
โอ้ย มึงก็โหดหลาย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เบิดเลยพี่น้องนี่
ไม่เว้าไปมันจะไปเกี่ยวได้น้ำ
บ่ มันเป็นคำเว้ามันไอ้
อ๋อ เปรียบเทียบ เปรียบ
เปรียบเทียบ เปรียบเปรยไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเอานะ อันนี้สิ ปีนี้สิปลูกดอกดาวเรืองหรือว่าสิปลูกยา
ปลูกยาสูบ
อ๋อ ปลูกอย่างนี้ครับ ต้นยาสูบกำลังกล้านะครับ ตอนนี้ แต่ปีกายนี้เจ้าบ่ได้ปลูกเนาะ เจ้าปลูกดอกดาวเรืองเนาะ
ปลูกดอกดาวเรือง
ก็ได้ปะ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆ เนาะ อ่ะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตากล้องหิวข้าวแล้ว ว่าไป
เจ้า